สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาดูดิสเบรคหลังของ ไอ้ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวแรกตัวนี้นะครับ คือ อันนี้ลูกค้าพี่เขาเนี่ยเอาอุปกรณ์มาเองนะ ก็จะเป็นปั๊มบนด้านด้านซ้ายของ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็มาครบชุด แบบนี้นะครับ แล้วก็สายพี่เขานำมาเองนะ นะสายโมลินนะสายแต่งแต่ว่าเป็นสีดำ นะครับ แล้วก็สวิตช์ สวิตช์ stop เบรกอะไรพวกนี้ก็ต่อให้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ย มาด้านล่างด้านหลังก็จะ เป็นล้อเดิมนะล้อเดิมของ pcx แหละแต่ว่าเราก็ต้องกลึงออกเพราะว่าปั๊มมันใหญ่นะเพราะว่าพี่เขาใช้เป็นปั๊ม pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คือมันไม่มีที่วางนะจะวางตรงนี้ก็ไม่ได้นะมันแคบนะครับผม เราก็วางด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะอยู่ประมาณแบบนี้ นี่นะ จะอยู่ใต้ท่อ อยู่ใต้ท่อแบบนี้นะครับ คือมันจะ service ง่ายนะครับผม ขาก็หนาๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ย ด้านในมีการกลึง ด้านในมีการกลึงออก เพราะว่าหลบหลบปั๊มนี่นะ ก้านนะก้านมันจะหลบตรงปั๊มนี่ หัวปั๊มนี่พอดีเลยนะครับผม เราผมลองให้ดูนะ เห็นไหมล้อไม่ฝืดแน่นอนนะครับนี่นะ อ่าล้อไม่มีฝืดแน่นอน นะครับ อันนี้นะลูกค้าทุกคนสามารถหาอุปกรณ์มาเองได้นะครับ ผมก็มีหน้าที่ติดตั้งคือคันนี้จะติดตั้ง ก็จะยากหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันแคบนะ มันแคบๆแบบนี้แต่ว่าผมก็สามารถติดตั้งให้ได้นะครับ ด้านบน ก็เก็บสายตรงนี้ ของโช้คอันนึงแล้วก็เก็บตรงนี้อันนึงนะครับ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ นะถ่ายดูประมาณนี้ใครสนใจดิสเบรคหลังนะครับล้อไม่ฝืดล้อลื่นๆก็ทักทายมาได้นะครับสำหรับรถสำหรับรถใครที่ทำไป แล้วเจอมีปัญหาที่แบบว่ามันมีอาการจานคดอะไรพวกนี้นะ แจ้ง เข้ามาหาผมได้นะครับ ล่าสุดอยู่ประมาณคันสองคันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะเปลี่ยนจานให้ใหม่น่าจะเป็นที่จาน เบรกมันคดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม